สวัสดีทุกคน วันนี้เรามีของเล่นชิ้นใหม่มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เป็นเจ้าแม่วัว Sing and Dancing นะคะ แม่วัวดูใกล้ๆ โอ้โห มีตาสีน้ำตาล ข้างในเป็นสีดำ มีคิ้วด้วย มีกระดิ่งผูกคอ เป็นแม่วัว cute cow น่ารักนะคะ ด้านหลังก็จะมีช่องใส่ถ่าน AA 3 ก้อน เรามาเปิดกันเลย ชวับ โอ้ หงายท้องไปแล้ว นี่เดี๋ยวเรามาเปิดเจ้าคิงคอง เล่นเป็นเพื่อนแม่วัวดีกว่า มี horse ม้าด้วย นี่ของเล่นชิ้นใหม่ของเรา โอ้โห พี่ม้าหงายท้องไปแล้ว มีแม่วัวแล้วก็ต้องมีแม่ควาย โอ้โห โอ้โห ชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดเลยทุกคน เดี๋ยวเราขอปิดสองตัวนี้ก่อนนะ นี่ ว้าว โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย.